มาละมาละมาละผมมากับพี่เขานะพี่ FC ผมเอง เนี่ยครับพี่คนนี้เอง ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมาก
โอ้โห แล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วไม่มีขบวนการอะไรหรอกฉันเป็นแผลตั้งแต่เด็ก คุณผู้ชมฮะเหมือนจับโป๊ะขบวนการเลยแล้วคุณผู้ชมลองดูใจบุญขนาดไหนได้เงินจากผู้ใหญ่ใจบุญหนึ่งหมื่นสี่ร้อยต่อวันเฉลี่ย
เตวเตวเตว นี่ทุกคนเป็นไงอ่ะผมสุ่มทีเดียวออกอ่ะไม่อยากจะโม้อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย limited edition
มีโอกาสไปพูดคุยกับ
คือแบบโอ้ตึงเกินคาดไปยาเกินร้อยอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
โอ้ย
มาเกือบสิบปีแล้ว และก็เห็นว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีขอทานแต่งชุดนักเรียนไทยเนี่ยมาขอทานตามจุดต่างๆบริเวณห้างเป็นประจำโดยมาขอทานกันตั้งแต่
โอ้เย่ เดี๋ยวนะทุกคนไออันนี้ผมจะต้อง โอเคถ้าคนถ้าเกิดอีกรอบนึงนะมันสุ่มได้ skill เลยนี่ก็คือแบบรอบเดียวได้ skill เลยอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเกินไปนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าดาบนี้จะดีหรือเปล่านะ แต่คือสุ่มได้เลยไงสามทีได้อะคนดูเป็นไงอะ อะไรโลเกาเลกิโตเตอเขาเต้นกันยังไงอะผมไม่รู้อะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โจะเจะเจะโจะโลละ เจะโชโชเช โชเชโชเชโชเช
คุณผู้ชมคะวันนี้จากข้อมูลที่คุณกันจอมพลังได้รับมาเขาบอกว่าตรงนี้ก็มีเห็นบอกฝั่ง พระนครอ่ะ ก็มีเยอะเหมือนกันตามหน้าห้างส่วนใหญ่ วันนี้เราไปคุยกับคุณทวีศักดิ์เป็นพนักงานจราจรของที่ห้างเขาบอกว่าผมเนี่ยเพิ่งมาทำงานที่นี่สามเดือนนะแต่เห็นว่าเขาเนี่ยไม่ได้มาแค่คนเดียวที่บอกเมื่อกี้
อืมในที่สุดก็ได้ skill มาวันชาแล้วมาเมอรอดาว ไป
เช้ากับบ่ายมีจุดที่จะนั่งประจำการกันสองจุดก็คือบนสะพานลอยกับบริเวณด้านหน้าตลาด
เลือกอันนี้ให้หมดเลือกอันนี้ให้หมดเลือกอันนี้ให้หมดฮะ
รถเมล์ คนก็เดินผ่านไปผ่านมาตลอด
ไม่รู้ดาบนี้ดีเปล่านะแต่คือแบบมันสุ่มในวงล้อไง ขอให้ดีๆแล้วกันนะ
สะพานลอยเนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่ได้ ข้ามเนี่ยเดินไปเพราะฉะนั้นอาจจะไม่มีคน แต่
มา
มีคนเดิน
พี่อย่าตีมาทางผมนะ พี่อย่าตีมาผม พี่ตีหาผมทำไม
แรกคิดว่าเป็นขอทานแบบไม่มีใบอนุญาตเฉยๆเอ้ากลายเป็นคนจีนอีก
พี่ตีใส่ผมทำไม
คุณผู้ชม
เมากัญชาเลยให้เธอลองยา ไปรอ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 ติดตา โอ้ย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 ไออันนี้มันสามารถเปลี่ยนได้ไหมทักษะ skill เอฟอะ
คล้ายกันเหมือนกันแต่อันนี้น้องไม่ได้เป็นขอทานแต่น้องกำลังเรียนหนังสือแล้วก็เล่นดนตรีเปิดหมวก
อ๋อไม่เป็นไรพี่
เนื่องจากว่า มีลุงจากไหนไม่รู้ตะโกนด่า บอกอย่าทำเสียงดังอย่าทำเสียงดัง
ไม่เป็นไร
มันอะไรกันขนาดนั้นลองดูต้นเรื่อง
โอ้เมื่อกี้นี่ตีไม่ทันไม่เป็นไร ซุมดับ ไป มาดูกัน อืม โลกสุ่มฟรีเหรอ อ๋อสุ่มไปแล้ว
คุณผู้ชมฮะและที่เห็นว่ามีน้องผู้หญิงเสื้อฟ้าเนี่ยเข้าไปแล้วไปปลอบเนี่ยคือทางด้าน
เอาจริงแล้วพี่เขาบอก
น้องเนี่ยเป็นผู้พิการทางสายตาแล้วน้องเนี่ยก็เล่นคีย์บอร์ดแล้วก็ร้องเพลงคู่กับทางด้านของผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็เป็นผู้พิการทางสายตาเหมือนกันนะ ร้องเพลงเพื่อแลกเงินสำหรับคนผ่านไปผ่านมาแต่คุณลุงเขาบอกลำโพงของน้องพุ่งเข้าไปที่บ้านมารำคาญแล้วก็มาด่าจนน้องเนี่ยตกใจแล้วก็ร้องไวันนั้นน้องพิมชนกหยุดร้องนะน้องพิมหยุดร้องเลย แต่เชื่อไหม คุณลุงอ่ะยังยืนอยู่ใกล้ๆนะแล้วดูว่าน้องเนี่ยจะร้องเพลงต่อไหมจะ ร้องเพลงเพื่อแลก
เชฟพี่เขาโหดจริงอ่ะ
พอน้องเริ่มกดคีย์บอร์ดอีกรอบหนึ่งลุงก็พุ่งมาด่าอีกรอบหนึ่งบอกให้หยุดเลยมันรำคาญ คุณผู้ชมครับเรื่องนี้เป็นดราม่ามากวันนี้ทางด้านของคุณพบปะต่างๆสาแถวที่หนึ่ง
ผมตายตั้งแต่ต้นเกมอะพี่เขาเก่งจริง
สามสิบสามและก็เร่งรัดขับเคลื่อนนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์วันนี้ลงพื้นที่ตลาดพื้นที่ฟาร์มนะที่บางใหญ่นนทบุรีแล้ววันนี้ไปเจอแล้วก็ไปให้กำลังใจกับทางด้านของน้องพิมชนกด้วย หรือว่าน้องพิมวันนี้คุณกาญจนาไปก็ไปถึงน้องพิมก็ยังไปเล่นดนตรีอยู่นะฮะแล้ววันนี้เขาบอกว่าก็เป็นผู้พิการต่างจากข่าวเมื่อกี้นะน้องคือ น้องพิการทางสายตาแล้วใช้ความสามารถพิเศษของตัวเองเพื่อแลกเงิน วันนี้น้องพิมบอกตกใจตกใจจริงๆกับการที่คุณลุงเนี่ยเข้ามาตะคอกเขาใส่เขาแบบนั้นตามภาพคลิปต้นเรื่องแล้วบอกว่าน้องพิมบอกรู้สึกเสียใจมากเพราะห่างบ้านมามาสู้ชีวิต ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับบ้านต้องทำงานหาเลี้ยงชีพหาค่าเทอมเรียนเองซึ่งตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ให้กำลังใจแต่บังเอิญนะรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงต้องมาเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ ลองฟังเสียงน้องพิมดูฮะ
เสียงลำโพงในตลาดคือที่เขาเปิดเพลงในระหว่างที่แบบยังยังไม่มีคนเล่นดนตรีน่ะก็ดังประมาณนี้อยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่พอมาอ่าสองสามวันปุ๊บ คือ มัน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 คือ ปกติไม่ใช่หรอทำไมต้องเอาผิดอะไรขนาดนี้อ่ะ คือ
อืม ตายจนได้
หนูไม่เคยเจอมาก่อนแล้วแบบว่าเราอุตส่าห์แบบ เอาความสุขไปมอบให้นะเป็นความสุขของเสียงดนตรีที่แบบเฮ้ยเราอาจจะแบบ อยากให้เขามาเอ็นดูเราอยากให้เขาแบบเฮ้ยอาจจะมีติดต่องานติดต่ออะไรเงี้ยเพราะหนูก็แบบอยากจะ เนื่องจากอ่านอกจากหนูเรียนดนตรีแล้วหนูก็อยากได้งานดนตรีอย่างพวกงานกลางคืนงานอะไรเพราะว่าเพื่อนสาขาเขาก็ทำกันเยอะมาก
โอ้โหดูฮะคือน้องก็บอกว่าน้องไม่ได้ไปร้องเพลงขอเงินอย่างเดียวเพราะน้องมีความสามารถน้องก็เอาเสียงเพลงมาแลกกับเงิน แต่พอโดนเหตุการณ์แบบนี้น้องบอก
ขอบคุณครับพี่
ใจไม่จริงๆนะแล้วก็ไม่คิดว่า น้องพิการทางสายตาแล้วยังจะมาเจอคนใจร้ายมาตะคอกใส่น้อง
คือบางคนบอกว่าน้องตาบอดแต่บางคนใจบอด
อืม
คุณผู้ชมคะบ้านของลุงเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยที่บอกว่าเสียงมันเข้าไปในบ้านเพราะว่ากำแพงบ้านเขาอะมันเป็นทางเข้าของห้างแล้วชาวบ้านบอกก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีปัญหาห้าง แล้วต้นไม้ห้างเขาไปล้ำพื้นที่ให้ตัดอะไรบ้างก็หลายๆคนก็รู้วีรกรรมของคุณลุงท่านนี้เป็นอย่างดีล่าสุดวันนี้แม่ค้าอีกท่านหนึ่งค่ะคุณกสุดา
มา
คุณลุงมาตั้งแต่เช้า เพราะฉะนั้นไอ้คลิปที่น้องเนี่ยถูกคุณลุงมาต่อว่า อาจจะเป็นครั้งแรกด้วยซ้ำไป น้องไม่ได้มาบ่อยแล้วเพลงก็ไม่ได้แบบโอ้โหเพลงน่ารำคาญเขาก็ร้องเพลงช้า แล้วที่ผ่านมาคุณลุงก็ไม่ได้เดินมาจนกระทั่งวันที่เกิดเรื่องนั่นแหละ เกรงว่าเห็นว่าเด็กกำลังร้องไห้แม่อาจจะตำรวจเข้ามากอดก็คือเห็นแม่ค้าไปให้กำลังใจส่วนคนมองว่าควรจะสวยงามเรื่องแค่นี้มันพูดคุยกันได้ในพื้นที่ตรงนี้ที่น้องจะให้เล่นดนตรี มันก็เป็นพื้นที่สาธารณะที่น้องเขาขออนุญาตมาแล้ว